ต้องบอกเลยนะครับว่าล่าสุดครับจุดจบเกาหลีใต้ใน vnl ร่ำไห้ทั้งประเทศยอมรับแล้วครับว่าความจริงก็คือความจริงต้องขอโทษทำไม่ได้อย่างที่คิดล่าสุดครับพลิกชะตาชีวิตกลับมาสู้ต่อในชิงแชมป์โลกเพื่อจะผงาดใน vnl อีกครั้งขณะที่ล่าสุดนะครับต้องกราบมือเซตเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยแหละครับสมราคาตัวท็อปจริงๆเพราะว่าติด top five vnl ส่วนการแข่งขันเนี่ยจบไปแล้วสามสนามเปิดครับไทยรับโบนัสเท่าไหร่และก็ที่สำคัญตำแหน่งยอดเยี่ยมมีใครบ้างในการแข่งขันครั้งนี้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับมาติดตามกันเลยครับข่าวสารวอลเลย์บอลนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวแข่งอีกแล้วนะต้องตามกันต่อเนื่องครับไม่ใช่ว่าจบ vnl แล้วเนี่ยไปแล้วนะเดี๋ยวมาอีกแล้วครับช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ซี วี League แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยชิงแชมป์โลกและก็รวมไปถึงซีเกมต้องบอกเลยครับว่าสุดท้ายยังไม่รู้เลยว่าจะพักวันไหนแต่ที่แน่ๆครับกาแฟหอมต้องกาแฟมีสุขครับกาแฟสุขภาพดีบำรุงข้อลดไขมันและน้ำตาลบำรุงสมองที่สำคัญไม่ใส่น้ำตาลใครไม่สดชื่นดื่มได้ทุกวันเห็นผลจริงช่วยคลายเครียดต้านอาการซึมเศร้าเพิ่มไขมันดียับยั้งการสร้างไขมันใหม่ย้ำไม่มีน้ำตาลห้าถุงห้าสิบซองดื่มได้ยาวๆเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทจาก สามพัน กว่าบาทเอ้าสั่งเลยกดที่ตะกร้านะครับอ่ะเรามาต่อกันที่วอลเลย์บอลนะครับต้องบอกเลยครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเงินรางวัลสำหรับลูกยางสาวไทยเนี่ยในการจบการแข่งขันไปเนี่ยซัดกันไป สิบสอง นัด สาม สนามนะครับต้องบอกเลยครับว่าจบภารกิจการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโบนัสที่ทาง vnl จะให้เนี่ยนะครับก็คือในรอบแรกเนี่ยชนะจะได้ เก้าพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามแสน กว่าบาทแล้วก็ทีมแพ้จะได้รับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐหรือประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนสี่นะทำให้นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยชนะหนึ่งเกมก็จะได้ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับไปรวมกับความพ่ายแพ้อีก สิบเอ็ด นัดโหแพ้เยอะถ้าเปลี่ยนมาชนะนี่รวยเลยนะจะได้อีก สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญก็ประมาณล้านห้ารวมแล้วเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทนั่นเองนะครับนี่คือโบนัสเน้นๆที่ทาง เอฟ ไอ วี บี เนี่ยมอบให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับอ่ะส่วนสถิติในการแข่งขันต้องบอกว่าโหยของเราตัวท็อปอยู่เหมือนกันนะครับในรอบแรกเนี่ยที่แข่งไปสามสนามอย่าง Best Scorer นะครับหรือคนที่ทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมที่สุดเนี่ยครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยมาจากฝรั่งเศสนะก็เป็นเอ็นดีเย่นะสองร้อยสามสิบสามแต้มมาบ้าไปแล้วนะครับอ่ะแล้วก็มาเป็นทางจีนสองร้อยสามสิบนะครับแล้วก็เป็นมาร์ติเนสจากโดมินิกันนะแต่ถ้านักกีฬาไทยเนี่ยคือพิมพิชยากกรำครับหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปด แต้มด้วยกันอยู่อันดับ แปด นะครับของการแข่งขัน vnl หรือว่าอันดับ แปด ของโลกอะแหละ ส่วน Best Attack นะเราขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ Attack เยอะมากนะครับ นั่นก็คือทางด้านของพิมพิชยากกรำได้ไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ส่วนอันดับหนึ่งจากจีนนะครับ เป็นทางด้านของอู่เหมิงเจียครับ แล้วก็อันดับสองเป็นฝรั่งเศส แล้วก็อันดับสามโดมินิกันก็เหมือนเดิมนะครับ Best Blocker สกัดกั้นยอดเยี่ยมครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นบราซิล ห้าสิบสอง บล็อก โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับ ส่วนของเราเนี่ยเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับ ทำไป ยี่สิบบล็อก อู่ก็ห่างกันอีก สามสิบสอง บล็อก ก็เยอะอยู่เหมือนกัน เราได้ สิบสาม ร่วมนะครับ เสิร์ฟยอดเยี่ยมครับ อันดับหนึ่งเนี่ยฝรั่งเศสครับ อันดับสองเนี่ยเป็นคามิล่าไวเซลนะครับก็ทำไปได้ สิบเก้า คะแนนกับ ยี่สิบสาม นะ ส่วนไทยเราทำไปได้แค่ สาม คะแนนครับ ก็คือวลิศลาศรีฐานเลิศนั่นเอง โอ้โห ถ้าเสิร์ฟดีๆนี่มีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนกันนะ Best Setter เซตยอดเยี่ยมครับ นี่แหละครับ ตัวท็อปของเราต้องกราบพรพรรณละครับ มือเซตอันดับหนึ่งของทีมชาติไทย แล้วก็มือเซตเบอร์หนึ่งของการแข่งขันวอลเลย์บอลที่อเมริกานะครับ ที่ทำได้แบบคว้ารางวัลยอดเยี่ยมเต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับพรพรรณ แต่ว่าตอนนี้ครับแน่นอนละครับติด top ห้า ของโลกครับ เซตยอดเยี่ยมครับ อันดับหนึ่งเป็นจีนนะ แต่ว่าอันดับห้าเป็นไทย สามร้อยสิบเอ็ด คะแนนนั่นเองนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ส่วนตัวขุดยอดเยี่ยมก็คือรับตบยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับ คือตบมาขุดได้ก็เป็นปิยนุชแป้นน้อยของทีมชาติไทย แปดสิบแปด คะแนนครับ อยู่อันดับที่ สิบห้า ร่วมส่วนอันดับหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ จูเลียตเกลังของฝรั่งเศสและก็ Best Receive นะครับ รับเสิร์ฟยอดเยี่ยมเป็นปิยนุชเช่นเดียวกันอยู่อันดับหกนะ สุดยอดนะครับ หกสิบห้า คะแนนถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ทำได้ดีทั้ง digger แล้วก็ Receiver นะครับ ทั้งรับตบแล้วก็รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่น่าพอใจในผลงานส่วนตัว แต่ว่าถ้าหากว่ารวมๆแล้วดีกว่านี้ได้อีก ก็จะทำให้ผลงานทีมชาติไทยเนี่ยขยับขึ้นไปไกลมากกว่านี้นั่นเองนะครับเรามาดูอาการอัปเดตของไก่วิมลรัตน์นะครับ ตอนนี้มีอัปเดตออกมาว่าไอ้ที่นิ้วบิดไปเนี่ยที่มีอาการเจ็บไปเนี่ยนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็หลายคนมีความกังวลว่านิ้วหัก เดี๋ยวจะพักนานกว่าจะกลับมาได้นี่โอ้โห น่าจะหลายเดือนมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ครับทางสมาคมได้มีการอัปโหลดนะครับ คลิปวิดีโออัปเดตของวิมลรัตน์แล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็มีการดามนิ้วนะครับ ดามเอาไว้ก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วแพทย์ประจำทีมครับ ยืนยันว่าอันเนี้ยมันเป็นการบาดเจ็บจากอาการเคลื่อนหลุดออกจากข้อไม่ได้หักเออ นะครับ ถ้าหักมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาก็ระบุมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้แน่นอนเลยคือไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ประเมินผลอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายต้องพักนานเท่าไหร่นะครับ แล้ววอลเลย์บอลหญิงไทยก็จะต่อเลย ซี วี League นะครับ เดี๋ยวมาแล้ว โอ้โห มีเวียดนาม มีฟิลิปปินส์นะครับ มีอินโดนีเซีย นะในการแข่งขันแต่ว่าเราจะไม่ได้แต้มอะไรนะก็คือแข่งแล้วก็พยายามผลักดันดาวรุ่งแต่ว่าเราจะใช้ชุดเต็มไงอาจจะมีการเน้นเทคนิครูปแบบวิธีการใหม่ๆต่างๆอ่ะผมว่านะมันไม่ได้มีเสียอะไรเลยชนะก็ไม่ได้แต้มแพ้ก็ไม่ได้แต้มนะครับนัดแรกเนี่ยเราเจอกันกับฟิลิปปินส์วันที่หนึ่งสิงหานะครับเล่นกันแค่ สามสี่ วันเองเท่านั้นเองไม่ได้เยอะมากนะครับในครั้งแรกแล้วก็ต่อด้วยนัดที่สองครับ สี่โมงสี่สิบห้า ไทยอินโดแล้วก็นัดที่สามเนี่ย สี่โมงสี่สิบห้า ไทยเวียดนามคือเล่นสามวันติดอะหนึ่ง สอง สามตามนั้นแล้วก็ไปแข่งอีกที แปด เก้า สิบ นะครับก็ว่ากันไปตามนั้นสำหรับ ซี วี League แต่ว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปเน้นชิงแชมป์โลกอยู่แล้วนะครับอาจจะไปดูซิว่าเออใครเล่นได้ชุดใหญ่เป็นยังไงบ้างนะครับอย่างคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลนะครับเขาก็มาบอกว่าโอ้โหโปรแกรมแน่นมากปลทอนโหดเหลือเกินร่างกายต้องแข็งแกร่งนะเนี่ยไม่มีพักเลยยังไงก็สู้ๆติดตามเชียร์ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามเนาะรัฐบาลน่าจะสนับสนุนให้ประชาชนได้ชมกีฬาระดับโลกของคนไทยนะครับควรมีการถ่ายทีวีเมื่อมีการแข่งขันถ้าเป็นระดับโลกติดตามรอเชียร์ชมได้เลยอันนี้มีถ่ายทอดนะน่าจะเป็นช่องวันอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวดูกันได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างนะครับสงสารนักกีฬาบางตัวเอาตัวใหม่ๆลงไปเล่นคงไม่เท่าไหร่เก็บตัวหลักๆไว้ชิงแชมป์โลกอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บตัวหลักไว้ชิงแชมป์โลกปล่อยหมดไม่ได้ครับร่างแตกพอดีครับไม่พักเลยน่าจะส่งดาวรุ่งนะคือสุดท้ายแล้วมันเป็นคอนเซปต์เดียวกันแฟนกีฬาชาวไทยคืออยากให้ลองดาวรุ่งอยากให้ลองประสบการณ์ใหม่ๆแต่พอลองแล้วถ้าผลงานไม่ดีไม่มีใครเคยรอดจากการโดนด่าเลยนะฮะโดนด่าหมดฮะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชสมาคมเขาอยากได้ผลงานเพราะว่าแพ้มาสุดท้ายเนี่ยบอกรับได้รับได้แต่แพ้มาเนี่ยสังเกตดีๆครับไม่มีใครรอดนะครับเผลอๆเนี่ยเปลี่ยนโค้ชเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโค้ชเขาก็น่าจะกังวลเรื่องของความมั่นคงต่างๆแล้วก็ผลงานด้วยนะครับอ่ะส่วนเรื่องของเกาหลีใต้ต้องบอกว่าเกาหลีใต้ล่าสุดเลยนะครับยอมรับแล้วนะครับแล้วก็ร้องข่มร้องไห้ก็เศร้ากันไปนะครับสุดท้ายแล้วความจริงมันก็คือความจริงสื่อเกาหลีใต้รายงานครับว่านักกีฬาของพวกเขาเนี่ยก็ขอโทษแล้วก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองให้กลับคืนสู่การแข่งขันใน vnl ให้ได้อย่างอีดายองเนี่ยเขาก็ยอมรับนะเขาได้มีการเปิดเผยนะว่าผู้เล่นของเขาเนี่ยพยายามทุกคนแหละพยายามที่จะชนะแต่เสียใจที่ทำไม่ได้ก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วแล้วก็ขอโทษที่สนับสนุนแต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถมอบความสุขให้ได้คังโซฮีเนี่ยก็กัปตันทีมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ก็ได้เปิดเผยเช่นเดียวกันถึงความล้มเหลวก็คงจะต้องยอมรับอะครับในการแข่งขันครั้งนี้ทำไม่ได้เองนะอยู่อันดับสุดท้ายในการแข่งขันชนะแค่ครั้งเดียวแล้วก็แพ้ถึงสิบเอ็ดครั้งเขาบอกว่าก็พยายามด้วยพลังทั้งหมดแล้วอะแต่มันทำไม่ได้นะซึ่ง โอกาสที่สำคัญของทีมเขาก็ตั้งเป้าไว้แล้วแต่ว่าในการแข่งขัน vnl สุดท้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แค่พูดออกไปเฉยๆแต่ว่ามันทำไม่ได้ตามที่พูดส่วนเซตที่เสียดายมากๆเลยก็คือการเจอกับโดมินิกันสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้นะครับทั้งๆที่ทำมาได้ดีตลอดอยู่แล้วแต่ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันมีแต่ผู้เล่นในรุ่นเด็กๆเยอะเกินไปมีปัญหาในเรื่องของความแข็งแกร่งประสบการณ์ถ้าเจอทีมระดับท็อปๆเนี่ยมันก็สู้ยากนะเพราะว่ามีแบบอาวุธครบมือแหละแต่ก็เสียดายนั่นแหละครับแต่สุดท้ายแล้วก็คงจะต้องยอมรับความจริงแล้วก็เปลี่ยนพลังตรงเนี้ยเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพลิกชีวิตขึ้นมาพลิกชะตาขึ้นมาในการต่อสู้ชิงแชมป์โลกเพื่อที่จะเก็บคะแนนเพราะว่า vnl ครั้งหน้ามันเป็นไปไม่ได้แล้วไงรอบหน้ามันต้องรออีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเก็บคะแนนในการแข่งขันชิงแชมป์โลกให้ได้แหละครับเพื่อที่จะกลับมาก้าวไปยืนใน vnl อีกครั้งแล้วก็ไม่อยากจะถูกแบบขับใสไล่ส่งหรือว่าโดนตกชั้นแบบนี้อีกนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้จะผ่านวิกฤตมรสุมครั้งนี้ได้หรือไม่นั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวและถ้าใครอยากดื่มกาแฟทุกวันอยากสุขภาพดีกดได้ในตะกร้าได้เลยนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทจากปกติ สามพัน กว่าบาทครับ